สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทางห้อง YouTube แอดคิดเล่นๆนะครับ ก็มาเจอกันเป็นคลิปที่ 3 ประจำงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2566 นะครับท่านสมาชิกครับ ก็คลิปนี้นะครับเป็นคลิปเด่นบนนะครับสูตร 3 แล้วก็เป็นสูตรใหม่ครับสูตรใหม่เหมือนกันครับทั้ง 3 สูตรนะครับที่เล่นออกสูตรใหม่หมดนะครับ ก็ก่อนอื่นนะครับท่านสมาชิกครับมาเข้าคำเตือนกันก่อนนะครับ คลิปวิดีโอนี้เป็นการคิดสถิติย้อนหลังของตัวเลขที่ออกผลรางวัลไปแล้วท่านสมาชิกครับโปรดชมเพื่อความบันเทิงและเพื่อเป็นการผ่อนคลายอารมณ์เท่านั้นนะครับชื่นชอบผลงานแนวคิดเลขสถิติกดติดตามได้ทางห้อง YouTube แอดคิดเล่นๆนะครับท่านสมาชิกครับโปรดใช้วิจารณญาณในการชมการดูการใช้การคิดตัวเลขอย่างระมัดระวังด้วยนะครับ สนับสนุนสลากกินแบ่งของรัฐบาลเท่านั้นนะครับท่านสมาชิกครับโชคดีมีโชคมีเงินมีทองรับเงินรับทองรับทรัพย์นะครับ จงเป็นของผู้รับชมทุกท่านนะครับด้วยความปรารถนาดีจากแอดคิดเล่นนะครับท่านสมาชิกครับ ก็มาเจอกันนะครับเป็นคลิปที่3นะครับท่านสมาชิก สำหรับคลิปนี้นะครับเป็นสูตร 3นะครับเด่นบนสูตร3นะครับสูตรใหม่นะครับซึ่งเด่นบนสูตร3นะครับจะเป็นเด่นแค่ตัวเดียวนะครับมาตัวเดียวนะครับ มาตัวเดียวบนนะครับ สูตรนะครับที่มาของสูตรนะครับเราจะใช้หลักหน่วยบนบวกหลักหน่วยล่าง บวกหลัก10ครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่3บวกหลักหน่วยครั้งที่4แล้วก็บวกด้วย7นะครับค่าคงที่นะครับ7นี้เป็นค่าคงที่นะครับ ก็บวกเข้าไปก็จะได้ ผลออกมานะครับผลที่เอา ผลรางวัลบวกกันเราเอาหลักหน่วยมาใช้นะครับ มาดูกันนะครับท่านสมาชิกครับ งวดที่เริ่มเดินนะครับก็จะเป็นงวด เอาผลของวันที่16นะครับเดือนมีนาคมนะครับมาใช้นะครับ16มีนาคมนะครับออก025873นะครับแล้วก็เลข2ตัวนะครับออก73หมุนครั้งที่1ออก420หมุนครั้งที่2ออก800หมุนครั้งที่3ออก355แล้วก็หมุนครั้งที่4ออก544นะครับท่านสมาชิก มาดูครับหลักหน่วยบนนะครับก็ตัวนี้ครับ3นะครับเป็นตัวตั้งบวกด้วย หลักหน่วยล่างคือ3นะครับ ก็แล้วก็มาบวกด้วยหลัก10ครั้งที่3ครับ คือ5แล้วก็หลักหน่วยครั้งที่3คือ5นะครับแล้วก็ สุดท้ายครับหลักหน่วยครั้งที่4นะครับ ก็คือ4ครับก็บวกกันครับท่านสมาชิกครับ แล้วบวกด้วย7ค่าคงที่นะครับท่านสมาชิก3 3เป็น6ครับ6บวก5นะครับ11 11บวก5ได้16 16บวก4ได้เป็น20นะครับ20บวก7ก็เป็น27นะครับเอาเฉพาะหลักหน่วยนะครับมาใช้ มาดูครับนะครับ3บวก3บวก5บวก5บวก4แล้วบวกได้7นะครับ3บวก3บวก5บวก5แล้ว4แล้วก็7นะครับถ้าสมาชิกลองทำดูนะครับแล้วก็ตรวจสอบตรวจทานกันดูนะครับสำหรับงวดนี้นะครับ ในงวดนี้นะครับก็จะได้27นะครับ เลขที่ตัดมาเป็นเฉพาะหลักหน่วยนะครับก็คือเลข7นะครับ ก็นำเลข7มาวางไว้ครับท่านสมาชิกครับ ก็จะได้7นะครับ ผลรางวัลนะครับในงวดถัดมานะครับ วันที่1เมษายนนะครับ2566ออก907นะครับท่านสมาชิก เลขที่เข้านะครับก็ เข้าที่7หลักหน่วยครับ เดี๋ยวท่านสมาชิกลองไปทำดูนะครับคิดเล่นเองก็ขออธิบายแค่งวดแรกกับงวดที่จะถึงนะครับ ตัวเลขอื่นๆได้ทำไว้ให้แล้วนะครับ ตามนี้เลยนะครับถัดมาครับ คำนวณได้0นะครับท่านสมาชิกครับบวกลบกันแล้วได้0บวกกันนะครับ สูตรนี้ไม่มีลบนะครับบวกกันแล้วได้0นะครับเลขออกนะครับ906นะครับเข้า0ที่หลัก10ถัดมาครับคำนวณได้1นะครับเลขออก019สูตรนี้นะครับเข้าที่หลัก10นะครับเลข1งวดถัดมาครับ เป็นงวดที่4นะครับ เป็นงวดที่4อ๋อ เป็นงวดที่4เดี๋ยวเขียนนี้ไว้ก่อน1 2 3งวดที่4นะครับ คำนวณได้3นะครับเลขออก903ครับก็ไปลงที่หลักหน่วยครับในงวดนี้แล้วก็ ในงวดถัดมาเป็นงวดที่5นะครับ คำนวณได้2ก็เลขออก2 7 2นะครับเข้าทั้งหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยนะครับเพราะเป็นเลขหาบนะครับงวดถัดมาก็ยังคำนวณได้2เช่นเดิมครับ ไปเข้าที่หลักหน่วยนะครับออก872เป็นงวดที่6นะครับท่านสมาชิก ถัดมาครับ คำนวณได้5นะครับ ในงวดนั้นนะครับ เลขออก605นะครับ เข้า5ที่หลักหน่วยนะครับเป็นงวดที่7ท่านสมาชิกครับ งวดนี้ครับคำนวณได้0นะครับเลขออก530นะครับท่านสมาชิกครับก็เข้าหลักหน่วย เป็นงวดที่8นะครับ เดินหลักหน่วยมายาวหลายงวดนะครับแล้วก็งวดถัดมาครับคำนวณได้3ครับท่านสมาชิกออก453เข้าไปเข้าที่หลักหน่วยเป็นงวดที่9นะครับ ถัดมาครับคำนวณได้7นะครับท่านสมาชิกครับ เลขออก782ครับงวดนี้ขยับมาเป็นหลักร้อยครับงวดที่10ถัดมาครับคำนวณได้8นะครับในงวดนี้นะครับคำนวณได้8เลขออก478ครับ ก็เป็นงวดที่11เข้าที่ ย้อนกลับมาเข้าที่หลักหน่วยนะครับ ท่านสมาชิกครับงวดถัดมาครับคำนวณได้8นะครับงวดที่เพิ่งผ่านมานะครับออก812เป็นงวดที่12นะครับ ก็คำนวณได้8นะครับไปเข้าที่หลักร้อยครับย้อนกลับมาเข้าหลักร้อยคืนนะครับ สำหรับ งวดนี้นะครับท่านสมาชิกครับก็คิดเล่นเองลอกตัวเลขให้แล้วนะครับ หลักหน่วยนะครับ ตามนี้ครับอีกสักรอบนะครับ หลักหน่วยแล้วก็10ครั้งที่3นะครับ10ครั้งที่3 10ครั้งที่หน่วยครั้งที่3แล้วก็หน่วยครั้งที่4นะครับก็จะได้2 6แล้วก็4นะครับแล้วก็4แล้วก็บวกด้วย7แล้วก็บวก7คงที่นะครับท่านสมาชิกครับลองบวกกันดูนิดนึงนะครับ2นะครับบวกด้วย6ก็เป็น8นะครับ8นะครับบวก4ก็เป็น12 12บวกด้วย4นะครับ12บวกด้วย4ก็เป็น16แล้วก็16มาบวกด้วย7นะครับก็เป็น23 23ไปบวก7อีกครั้งหนึ่งเป็นค่าคงที่นะครับก็จะได้30นะครับ ก็เอาเฉพาะหลักหน่วยมาใช้นะครับท่านสมาชิกครับ เอาแค่เฉพาะหลักหน่วยก็คือ0นะครับ งวดนี้สูตรคำนวณได้0นะครับท่านสมาชิกครับ ก็ขอโทษนะครับตกเฟรมนิดนึงนะครับ นะครับท่านสมาชิกก็ลอกไว้ในนี้นะครับ คิดเล่นเองก็ลอกไว้ให้แล้วนะครับตามตัวเลขนี้เลยครับ2 6 4 4 7 2 6 4 4แล้วก็7แล้วก็7ค่าคงที่นะครับ2 6 4 4 7แล้วก็7ค่าคงที่นะครับเมื่อบวกลบกันแล้วนะครับ ก็จะได้30ก็เอาหลักหน่วยมาใช้นะครับก็เติม0เข้าไปครับงวดนี้ได้0ครับท่านสมาชิกครับ0นะครับจะมาให้เห็นในหลักร้อย10หน่วยไหมนะครับท่านสมาชิกเราก็มารอชมกันดูนะครับอันนี้รอผลนะครับเป็นงวดวันที่1นะครับตคนะครับ66ครับงวดวันที่1ตค66ก็รอผลกันดูนะครับเดี๋ยวคิดเล่นเอง ต้องขออนุญาตท่านสมาชิกนะครับว่า ระบายสีแป๊บนึงนะครับ สูตรนี้เดินดีเดินยาวนะครับท่านสมาชิกก็เดี๋ยวคิดเล่นระบายสีเสร็จแล้วนะครับก็ลองรีวิวกันดูอีกสักนิดนึงนะครับเดี๋ยวขอขยายหน้าจอเป็น ตัวเลขสูตรไปเลยนะครับท่านสมาชิกครับ เดี๋ยวเรามารีวิวกันดูนะครับตามนี้เลยครับท่านสมาชิกครับ กับ สูตร พอดีโต๊ะมันเกะกะนิดนึงนะครับต้องขอโทษด้วยครับท่านสมาชิกครับ นะครับก็เริ่มต้นจากงวดแรกนะครับแล้วก็ รีวิวตามสูตรนี้เลยครับ ท่านสมาชิกก็สนใจสูตรนี้ก็ลองลอกทำดูนะครับ งวดนี้นะครับให้ไว้ที่0นะครับ เลข0จะมาให้เห็นในหลักร้อยสิบหน่วยไหมก็ท่านสมาชิกรอติดตามชมกันดูนะครับลองพิจารณากันดูนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับที่เล่นเองก็ต้องขอขอบคุณท่านสมาชิกทุกท่านนะครับที่ให้การ ติดตามรับชมนะครับแล้วก็ให้การกดไลค์กดแชร์กันนะครับ ที่เล่นเองก็ต้องขอบคุณท่านสมาชิกมากเลยครับสำหรับท่านที่ กดไลค์กดแชร์ให้แล้วก็ติดตามนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับเป็นคลิป ชุดเต็มบนนะครับ เป็นคลิปชุดเต็มบนที่เล่นก็ทำเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยว เย็นๆจะมาอัดลงให้ใหม่นะครับ หรือไม่ก็พรุ่งนี้เช้านะครับเป็นชุดเต็มบน15หางนะครับ บนล่างนะครับ สำหรับคลิปนี้ที่เล่นต้องขอบคุณมากครับเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับท่านสมาชิกครับ